มันไม่จำเป็นที่ว่าคุณแม่น้ำหนักขึ้นลูกถึงจะโตบางคนคุณแม่น้ำหนักเพิ่มเยอะมากแต่ลูกน้ำหนักน้อยก็มีนะเรื่องน้ำหนักตัวคุณแม่กับน้ำหนักตัวน้องในท้องเนี่ยคือมันสัมพันธ์หรือว่าไม่เกี่ยวกันยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ Mama มือใหม่ค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นคำถามแบบยอดฮิตต้นๆเลยอะที่แบบว่าก่อนได้รับจากคนที่ติดตามอะเยอะมากๆไม่ว่าจะมาจากแบบ inbox นะหรือเวลาตั้ง Q&A หรือว่าแบบคนมาคอมเมนต์ในรูปก็ตามคือทุกคนอะจะเห็นว่าแบบทำไมแขนขาลีบจังลูกน้ำหนักตามเกณฑ์ไหมท้องเล็กจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ขนาดท้องแฝดคือแบบทุกคนค่อนข้างจะกังวลเรื่องน้ำหนักมากๆทั้งน้ำหนักของคุณแม่แล้วก็น้ำหนักของเจ้าตัวเล็กในท้องด้วยนะคะโดนทักบ่อยๆก็เริ่มแบบจิตตกแล้วก็นอยนิดนึงสุดท้ายก็เลยไปถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องน้ำหนักตัวคุณแม่กับน้ำหนักตัวน้องในท้องเนี่ยคือมันสัมพันธ์หรือว่าไม่เกี่ยวกันยังไงบ้างไตรมาสแรกส่วนใหญ่เขาจะน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นกันหรอกก็จะมีคุณแม่ส่วนมากที่แบบมีอาการแพ้ท้องบางคนน้ำหนักลงด้วยซ้ำลงเยอะลงน้อยก็แล้วแต่ความหนักเบาของอาการแพ้ท้องนั้นๆนะคะซึ่งคุณหมอจะไม่ได้ concern เรื่องน้ำหนักคุณแม่เลยจะไปกังวลเรื่องว่าแม่จะมีแรงไหมจะวูบไหมจะเป็นลมหรือเปล่าอะไรแบบนี้มากกว่าเพราะว่าใน3เดือนแรกเนี่ยตัวเล็กของเราเนี่ยไม่ได้รับอาหารโดยตรงจากคุณแม่อยู่แล้วเขาจะมีถุงไข่แดงของเขาเป็นถุงอาหารที่อยู่ในถุงตั้งครรภ์เขาจะกินอาหารจากในนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่กินเข้าไปจะยังไม่ได้ส่งผลกับน้องพอเลย3เดือนมาแล้วเนี่ยไอถุงไข่แดงหรือถุงอาหารเขาเนี่ยมันจะเริ่มฝ่อไปแล้วตัวเล็กเนี่ยก็จะเริ่มรับอาหารจากคุณแม่โดยตรงซึ่งถ้าคุณแม่ที่ยังมีอาการแพ้ท้องที่ยังหนักอยู่ก็อาจจะต้องเริ่มปรึกษาคุณหมอในเรื่องการทานอาหารมากขึ้นซึ่งถ้าใครยังไม่หายแพ้ท้องอาการที่มันจะเกิดต่อมาก็คือน้ำหนักไม่ขึ้นหรือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่ว่าอยากจะให้โฟกัสที่น้ำหนักลูกเป็นหลักนะคะของกรคุณหมอนัดทุก week ก็มีบาง week ที่ขึ้นบาง week ที่ลงบาง week ก็ลงเกือบโลก็มีตอนแรกคุณหมอก็ดูเหมือนแบบกลัวว่าคุณแม่จะไม่ไหวพอแบบกรบอกว่าจริงๆแล้วกรไหวนะคุณหมอก็เลยโอเคงั้นเราจะไปโฟกัสที่น้ำหนักลูกอย่างเดียวเลยก็แล้วกันบาง week เนี่ยน้ำหนักก็เท่าเดิมเลยแต่ตัวลูกเนี่ยน้ำหนักเกินเกณฑ์ไปด้วยซ้ำทั้งที่เป็นแฝดนะคะแต่น้ำหนักเขาสองคนเนี่ยคือเกินเด็กครรภ์เดี่ยวไปอีกอะคุณหมอบอกว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าคุณแม่น้ำหนักขึ้นลูกถึงจะโตบางทีสารอาหารที่เราได้รับเข้าไปอย่างเช่นสมมติว่ามื้อนี้ก็ได้รับอาหาร 100% อาเจียนออกบ้างมีอะไรบ้างแบบนี้เราเหลือ 20% 20% นั้นอาจจะเพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของเด็ก2คนในครรภ์ไปแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่อาจจะทำให้แบบว่าแม่สภาพ <laughs> แขนขาลีบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโดนดูดไปเยอะบางคนคุณแม่น้ำหนักเพิ่มเยอะมากแต่ลูกน้ำหนักน้อยก็มีนะ คือหลายๆคนเนี่ยเราจะไปโฟกัสเรื่องน้ำหนักลูกมันเหมือนเป็นกำลังใจที่ดีของแม่ ครั้งเนี้ยเราไปหาคุณหมอแล้วน้ำหนักเขาตามเกณฑ์เฮ้ยน้ำหนักเขาเกินเกณฑ์นะแปลว่าเราทำได้ดีแล้วเราจะไปโฟกัสตรงนั้นจนเราลืมไปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออายุครรภ์ของคุณแม่นะคะการที่เด็กน้ำหนักเยอะไม่ได้แปลว่าเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์ 100% นะคุณหมอบอกว่าให้เราโฟกัสที่อายุครรภ์เป็นหลักอย่างครรภ์แฝดเนี่ยน้ำหนักคุณหมอบอกว่าถ้าเกิน 2,000 ได้ก็คือเก่งแล้วโดยเฉพาะในคุณแม่ที่แบบตัวเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าลูกแตะ 2,000 ได้ก็คือแบบคุณแม่คือเยี่ยมเลยอย่างของกรอย่างเงี้ยมีภาวะคลอดก่อนกำหนดมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยเพราะว่าตัวเล็กมีภาวะปากมดลูกสั้นด้วยอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักน้องเนี่ยเกินเกณฑ์ไปด้วยอวัยวะภายในของเขาจะพัฒนาการได้ดีในท้องของคุณแม่มากกว่าที่จะแบบเอาเขาออกมาก่อนแต่เขาตัวอ้วนสมมติว่าเราไปถึง34 วีคปุ๊บคุณหมอเห็นแนวโน้มแล้วว่าเดี๋ยวเรากำลังจะคลอดแล้วอีกแบบสักวีคนึงอย่างเงี้ยปากมดลูกเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยคุณหมอจะรีบไปทำน้ำหนักเพื่อที่ให้น้องอยู่ได้นานที่สุดอีกอันนึงที่สำคัญคือเราจะต้องเร่งทำน้ำหนักอัดทุกอย่างเพื่อให้ลูกน้ำหนักตัวให้ได้ดีที่สุดอันเนี้ยจะมีผลในช่วงท้ายก่อนที่จะคลอดคนท้องอ่ะไม่ใช่ว่าให้กินข้าวมากกว่าเดิม2เท่านะคะทุกคนแต่เราเป็นเน้นเป็นพวกแบบอาหารที่มีประโยชน์เสริมเข้าไปดีกว่าพวกแบบโปรตีนผลไม้ระหว่างวันหรือแบบอาจจะแบบแซนด์วิชสักคู่นึงอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะมีภาวะที่แบบว่าหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วหิวอีกแล้วคือแบบคนท้องจะหิวง่ายมากไม่รู้ว่าที่กินมันหายไปไหนหมดกินกินกินเข้าไปสุดท้ายอันนี้คือลงแม่หมดเลย ก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ในปริมาณที่พอดีบางคนรู้สึกว่ากิน1จานก็อิ่มแล้วมันอยู่ที่ว่าพื้นที่ในท้องของเรามันมีเหลือมากแค่ไหนเราไป manage ร่างกายตัวเองแล้วกันว่าเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะแล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบน้ำหนักเดือนนี้ไม่ขึ้นวีคนี้ไม่ขึ้นเลยหรือน้ำหนักลงอีกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่น้ำหนักตัวน้อยแล้วกันหรือแบบน้ำหนักไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็ให้โฟกัสที่ลูกเป็นหลักถ้าน้ำหนักลูกดีก็คือคุณแม่ happy ได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคุณแม่คนไหนนะคะที่มีคำถามนอกเหนือจากนี้หรือว่ามีข้อสงสัยในเรื่องอื่นๆก็สามารถคอมเมนต์กันลงมาหรือว่า inbox มาหากรก็ได้นะคะถ้าสมมติว่าก็มีโอกาสไปหาคุณหมอก็จะเอาคำถามพวกนี้ไปถามแล้วก็มาตอบให้ในเทปแบบนี้อีกค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ